สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ตอบคำถามให้ FC แฟนช่องก่อนนะฮะ FC ท่านหนึ่งก็ถามมาว่าไอ้เลขวิ่งเลขติดเนี่ยมันมาจากไหนนะ ดูไปแล้วสงสัย เห็นเขียนลงไปเลยนะ มาจากเลขแทนกันครับ เดินหลักหน่วยไป 3 ตัว 4 ตัวนะ เสร็จแล้วก็ใช้เลขแทนกันบรรทัดข้างล่างนะ มันจะไปชนกันพอดีนะ 3 ตัวมันจะเป็นเลขวิ่งมันมาทุกงวดนะฮะ มาทุกงวดมาทุกงวด มันก็วนเวียนเหมือนเดินวนเวียนไปนะ กลับมาที่เดิมนะ เราใช้เลขแทนกันก็คือเลขมันอยู่ตรงกันข้ามกันเลยล่ะ <coughs> อ้าวพูดยังไงก็คงไม่เข้าใจนะ จนกว่าจะตามปลายปากกานะ ตามปลายปากกาเท่านั้นนะครับผม ขอบคุณที่ถามมานะ ถามมาก็ตอบไปนะฮะ ให้หายข้องใจนะครับผม ถ้าตอบไม่ได้ไม่รู้ที่มาที่ไปของมันก็ไม่ใช่เซียนละครับผม <laughs> เซียนต้องได้ทุกรูปแบบนะฮะ เนื่องจากว่าตัวเลขไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารนะ มันไปตามธรรมชาติของมันไปตามสเต็ปของมันเองนะ ไม่ใช่เราทำมันขึ้นมานะ มันเดินไปของมันเองอ่ะตามชม ตามชมตามชมตามชม วันนี้ก็อากาศก็แจ่มใสดีนะ ลมพัดนะ ดูลมดูลมมันพัดขนาดไหนนะ นี่ไอ้นี่เครื่องวัดความเร็วของลมนั่นนี่นะ เห็นไหมเห็นไหม ลิ้วระยงระยางไอ้กินกระดาษนะ อ่ะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม เลื่อนเพจเข้ามา ปึ๊บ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 นานเลื่อนเพจเข้ามาก็ว่ากันไปเลย คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะช่องปู่เยี่ยมพารวยคำนวณหวย ให้ชมนะ 0801431692 นะครับผม คลิปนี้นะ ที่ FC สงสัยว่า เลขวิ่ง 012 เนี่ย 890 นี่เอามาจากไหนนะ ไม่บอกที่ไปที่มานะ 012 นี่เห็นไหม ตัวเลขอยู่ตรงกลางนี้นะ 802 901 012 0 0 1 2 0 อยู่ตรงกลางนี่กากบาทมันยันพอดีเนี่ย มันก็เป็นเลขวิ่งที่มันมานะ วันนี้มันยันที่ 8 นะนี่890 ยันที่8 9ก็มาได้นะถ้าเอา9มาเหน็บข้างๆ8นี่มาได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันยัน8เราก็ยืนยันตาม8นี่ละ8ไหนนะ80 81 82ประมาณนี้นะไม่เกินนี้นะ ก็เลขน่าจะมา เลขวิ่งมาจากไหนก็มาตามกันนะ มาตามกันนะ จะเขียนปากกาสองสีนะ สีหนึ่งก็ ธรรมดานะ เราจะทวนให้4งวดนะครับผม เฉพาะเลขวิ่งเลขติดนะมาจากไหนนับถอยหลังนี่คงจะเอาคลิปหลังนะเอานับเดินหน้าก่อนนะ ใช้หลักหน่วยทำนะครับผม979ก่อนนี้หลักหน่วยก็คือ9นี่ เอามาเขียนนะ เดินหน้าไปเลยนะครับผม สีนี่นะ9 9 9 9เขียนไป9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นั่นได้เลข กี่ตัวครับผม แบ่งเป็นห้องๆนะ9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ต่อไปเราใช้เลขแทนกันนะ แทนกันผมเขียนใส่ตรงนี้นะ ใช้เลขตัวแทน เลขแทนนะ เลขแทนนี่แหละมันมานะผมจะใช้คนละสี แทน9แทน0แทน1แทน2ก็คือ4 5 6 7นะ แทน3 4 5 6ก็8 9 0 1แทน7 8 9 0ก็2 3 4 5เรามาเทียบเลขกันนะเราก็จะได้เลขวิ่ง ตำแหน่งนี้นะ เลขที่มันจะมานะ4 5 6 7มัน4ตัวนะเรามาเทียบกับ3 4 5 6เทียบกันตรงนี้ ได้เลขแทนกันตัวไหนครับผม4 5 6 7ขาด7ทางนี้ขาด3นะได้วิ่ง ติด ที่4 5 6นะ เห็นไหม4 5 6งวดต่อมาผลออก063นะติด6ไหมติดตัวหนึ่งนะ ติดตัวหนึ่งแล้วนะติด6นี่ถือว่าถูกต้องนะต่อไป นับเดินหน้านะเอา3มาเดินเลย3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ใช้ตัวเลขแทนกันนะ ขอสีม่วงมาเขียนนะ จะได้ตัดกันหน่อยสี 3 4 5 6 แทนด้วย 8 9 0 1 นะ 7 8 9 0 ก็ 2 3 4 5 1 2 3 4 ก็ 6 7 8 9เราก็จะได้เลขวิ่งเลขติด เทียบกันดูนะ ระหว่างตัวแทนกันนะ 8 9 0 1 เอาตัวเดียวก่อนนะ 8 เอากลุ่มเดียวก่อน 8 9 0 1 กับ 7 8 9 0 มันต้องขาดไปอย่างละตัวนะ 7 8 9 0 8 9 0 1 ก็ชนกันที่ตัวไหนฮะ 890 นะครับผม นี่ 890 7 กับ 1 ขาดนะฮะ 890 เอางวดมีไหมมีไหมงวดต่อไปออก 395 เห็นไหม 9 395 นะ มี 9 ติด 9 นะ ถูกต้องนะครับผม ต่อไป 395 จะมี 603 ไหมเราก็นับเดินหน้าไปเลยนะ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6ใช้เลขแทนกันนะ เขียนไว้ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่าแทนแบบไหนนะ 5 6 7 8 ก็แทนกันก็ 0 1 2 3 นะ 0 1 2 2 3 0 1 2 3 4 5 6 7 นะ 9 0 1 2 3 4 5 6 ก็ 8 9 0 1 วิ่งตัดวิ่ง วิ่งติดได้ตัวไหนนะ ติดวิ่งวิ่งติด 0 1 2 3 กับ 9 0 1 2 นะ 9 ขาด 3 ขาดนะ ติดที่ 0 1 2 ติดไหม มาดู ออก 603 นะ ติด 0 นะ เข้าที่ 0 เดี๋ยวจะลงสีให้นะ เข้าที่ 0 นะ ปั๊บ นี่ 9 5 8 9 เข้าที่ 9 4 5 6 เข้าที่ 6 เห็นไหม มันไม่เข้าตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 มันเข้าได้ทุกจุดนะ ทุกตำแหน่ง เรามาดู 603 ใช้หลักหน่วย 3 มาเขียนนะ 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4แทนกันนะ ใช้เลขแทนบรรทัดที่2 3 4 5 6แทนกับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะ เรามาดูว่า 8901 กับ 7890 เทียบกันนะ กลุ่มที่2นะ กลุ่มแทนที่1กับกลุ่มที่2นี่ตรงนี้เทียบกันนะ ที่ผมระบายสี ตรงนี้ลืมระบายเดี๋ยวระบายให้หน่อย 7890 8901 วิ่งติด งวดนี้นะ8 9 0 จะต้องมาหนึ่งตัวแล้วครับผม890เอาสองตัวได้ไหมได้890ตัวที่จะมาเนี่ยมา8กับ9นี่แหละนะ ไอตัวรับมันตัวหนึ่งตัวไหนนะ8กับ9เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดู8 9ไปที่1 2 3 4 8 9ไปที่1กับ2นะ เข้าตัวไหนนะงวดนี้ ตัววิ่งนะ จับเป็นตัวได้จับเข้าคู่กันนะจะจับให้ดู เขียนตรงนี้นะ16มีข้อ67วิ่งติด8 9 0เอา2ตัวมาที่8กับ9นะ ตำแหน่งรับ8 9 2 3 4 5 8 9ตัวรับตัวรับ ตัวรับน่าจะมาที่ มาที่ตัวไหนดี 2 3 4 แต่ก็ต้องระวัง 1 ด้วยนะ เดี๋ยวจะจับให้ลองดูนะ 81 82 83 84 91 92 93 94 ชุด 8 ตัวนี้นะ จะต้องมางวดวันที่ 16 มีค 67 นะ น่าจะหนีไม่พ้นนะ 82 81 84 นะ ถ้า 9 ก็ 91 92 94 ประมาณนี้นะ รอผลกันตรงนี้นะครับผม จะมาตัวไหนนะ หมดเวลาครับผม อำลาพาจากเท่านี้นะฮะ จากเลขวิ่งเลขติดเราก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ก็คงทราบแล้วว่ามันมาจากไหน ต่อไปจะนับถอยหลังให้ดูนะ ในคลิปต่อไป